มาดูนี้นี่ ครับ เล่นด้วยล้อนะครับเนี่ยที่เห็นน่ะเป็นกระทะล้อแล้วครับเป็นออฟเซ็ตลึกอะถ้าเราไปใส่ฝาตบอะเวลาเราแงะมันจะยาก
ใช่ใช่มันจะลำบากเรา
มันจะลำบากเรานะครับแล้วก็
อืม
คิดวิธีการ custom นะครับว่าจะทำยังไงให้มันได้เป็นสไตล์เราเราก็ไปเอา
อืม
เอาดุมนี้มาก่อนนี่นะครับดุมพวกล้อโรเวอร์นะครับ
อ่า อืมอืม
มันเขียนว่าคูเปอร์พอดีแล้วก็นี่ทักษะเดิมนะครับ หัวบัวรั้วเนี่ยนี่นะครับเอามาแล้วก็มาทำการปรับระดับจริงๆแล้วมันสองอันนะพี่ปิวนี่นี่นี่สองอัน
ใช่ ใช่
ซ้อนกันปั๊บเสร็จเนี่ยแล้วพี่ปิวก็เชื่อม
เชื่อมนี้แล้ว
แล้วก็ เชื่อมนี่แล้วเห็นไหมครับ
แล้วเดี๋ยวอันเดี๋ยวนี้ก็จะมาครอบอันนี้
นี่
แล้วก็เชื่อม
แล้วก็เชื่อม นี่แล้วเดี๋ยวอันนี้มันจะมาครอบอันนี้ถูกป่ะครับ
ใช่
นี่ครับนี่ลดไซส์ลงมาเฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตพี่ปิวผมไปหยิบให้ดูเลยดีกว่า
อืม
หลายคนสงสัย
อืม
นะครับว่ามันมีไซส์มีขนาดแบบไหน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนี่ อ่ะดูไซส์เลย เนี่ยเวลาเราไปซื้อนะครับเนี่ยมันก็จะมีไซส์ให้เราเลือก
นี่ขนาด
นี่ขนาดเห็นไหมครับ จริงแล้วมันมีไซส์แบบ จะมีอีกไซส์นึงด้วยนะครับผมจำไม่ผิดมีไซส์นี้อีกอันหนึ่ง
อืม
เนี่ยเห็นไหมครับ วิธีการเนี่ยเราก็มาดูขนาด แต่อันเนี้ยที่เราทำเนี่ย เห็นไหมครับ พอมันได้ ระยะกันเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็น แบบนี้นะครับแล้วเราก็ถอดอันนี้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ไปชุบ แล้วใส่กลับเข้าไปที่ล้อนะครับนี่ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่
เราก็จะได้งานที่ปิดดุม
ใช่
แล้วเป็นงานโครเมียมแล้วก็เป็นสไตล์ของเราด้วยสิ่งสำคัญคือไอ้เหี้ยเราก็ใช้แหวนนี่แหละเอามาทำอ่ะเนี่ยแหวนหนานะครับมาเชื่อมลง
แหวนหนา เพื่อเราก็ต้องทำเป็น taper ให้มันเพื่อบังคับให้มันกึ่งกลางล้อ
นี่แหละ นี่แหละการ ดี ไอ วาย ดุมล้อในแบบฉบับของเรา
อืม
วันนี้เปิดหมดเลยนะพี่ปิวนะบอกไว้หมดเลยไม่งั้นคนก็มาถาม
อืม <laughs>
พี่ทำยังไงนู่นนี่นั่นทำไม
อืม
อะไรเงี้ย บอกเลยเนี่ยทำจากอันนี้แหละครับ ราคาประมาณเนี่ยต้นต้นทุนพวกนี้ก็อันหนึ่งประมาณสิบสิบกว่าบาท สิบนิดนิด
อืม
อ่ะโอเค อ่ะให้ดูกันแล้วเดี๋ยวเดินเครื่องกันต่อไปครับกับอาราเล่